ดาวะ ก็
ไหว้พระหน่อยเร็ว
ตัว
เอาหนูไหว้พระเร็ว
บ้านลูกหัวใจ
หืม
บ้านลูกหัวใจ
อุ้ยจริงด้วย หัวใจจริงด้วย อุ้ยหัวใจใครอ่ะ หัวใจใครอ่ะ
หัวใจจิตใจ
ฮะ
ว่าอย่าว่าขอว่าการดู ให้เป็นส่วน
อุ้ยลำสวยจังเลย
โอ้ อันตราย
ลำสวยจังเลย
อันตราย ค
หนูไปเรียนนาฏศิลป์ไหมเนี่ยโตขึ้นมาหนูลำสวยมากเลย
นั่งยา
อย่าไปเล่นห่านพระ ลูกว่าแม่นมองเล่น